ฉากไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับงานประชุมใหญ่ของพรรคริพับลิกันจบไปสำหรับคืนที่สี่ซึ่งเป็นคืนที่สำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นคืนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ได้รับการเสนอชื่ออย่างเป็นทางการและตัวเขาก็ตอบรับเพื่อเป็นตัวแทนของพรรคริพับลิกันในการเข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่สองค่ะงานเริ่มต้นก็เสมือนเป็นการเฉลิมฉลองชัยชนะให้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ไปแล้วนะคะเพราะว่าได้เห็นการจุดพลุไฟแสงสีเสียงจัดการแสดงแบบเต็มรูปแบบ หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ ได้กล่าวสุนทรพจน์เพื่อที่จะ รับการเสนอชื่อในครั้งนี้ค่ะพร้อมกับตัวเลขว่าทรัมป์สองพันยี่สิบนะคะก็เหมือนกับจะบอกว่าจะเป็นยุคของโดนัลด์ ทรัมป์ในปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าภาพที่เห็นนี้ก็คือกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงต่อต้านโดนัลด์ ทรัมป์และพยายามที่จะตะโกนเสียงดังๆเพื่อป่วนการกล่าวสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีซึ่งจัดขึ้นที่ทำเนียบขาวค่ะมีหลายๆเรื่องที่จะต้องตั้งข้อสังเกตกันในการจัดงานประชุมใหญ่ในคืนสุดท้ายของพรรคริพับลิกันนะคะและช่วงนี้คุณชลันทรโยธาสมุทรเข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ หัวใจของการกล่าวสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์นี่คืออะไรคะ
ก็เป็นช่วงที่กล่าวขึ้นรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ว่าเราจะเห็นภาพประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์พร้อมกับสตรีหมายเลขหนึ่งเมลาเนียทรัมป์เดินออกมาบริเวณระเบียงที่ทำเนียบขาวนะคะ แล้วก็มีผู้เข้าร่วมงานจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ใส่หน้ากากเพื่อป้องกันสถานเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ และนี่เป็นวินาทีสำคัญที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ขึ้นรับตำแหน่งการเป็นผู้ท้าชิงจากฟากริพับลิกันอย่างเป็นทางการค่ะ
My fellow Americans, tonight, with a heart full of gratitude and boundless optimism, I profoundly accept this nomination for President of the United States.
นี่ถ้าไม่ได้ติดตามกันจริงๆอาจจะนึกว่าเป็นการจัดงานฉลองชัยชนะที่ได้รับเลือกตั้งในสมัยที่สองไปแล้วนะคะ
ค่ะ ช่วงเวลาที่ขึ้นพูดกล่าวในฐานะรับดำรงชิงชิงตำแหน่งเนี่ยใช้เวลาร่วม เจ็ดสิบ นาทีนะค่อนข้างนาน เนื้อหาหลักๆที่พูดถึงในช่วงนี้ แน่นอนเป็นการกล่าวให้ร้ายคู่ตรงข้ามโจไบเดนใช้เวลาหลายๆช่วงในการพูดนะคะ
ค่ะ
กล่าวระบุว่าถ้าเกิดโจไบเดนได้รับการเลือกมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐก็จะถือเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายแล้วก็ย่ำแย่ของสหรัฐอเมริกา ขณะที่ เนื้อหาถัดมาก็เป็นการกล่าวถึงความสำเร็จของการปฏิบัติงานในช่วงสมัยแรกของเขาในหลายประเด็นนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดการกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็ระบุว่าถ้าเขาได้รับคัดเลือกในสมัยที่สอง สัญญาว่าจะมีวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วก็วิธีการรักษาโควิด สิบเก้า รวมถึงกล่าวถึงความสำเร็จของเขาในการจัดการเศรษฐกิจ แล้วก็การเจรจา ทางการค้านะคะไม่ว่าจะเป็นนาฟตาต่างๆ แล้วก็กล่าวไปถึงประเด็นการประท้วง แล้วก็ความปลอดภัยของสังคมอเมริกัน แล้วก็ ทิ้งท้ายว่าเดโมแครตนั่นแหละเป็นผู้สนับสนุนให้เกิดการก่อจลาจลแล้วก็ความรุนแรงที่เกิดขึ้นค่ะ
ก็ใช้โอกาสนี้นะคะในการโจมตีเปิดฉากต่อว่าโจไบเดนตรงๆนะคะ
ค่ะ
สี่สิบ ครั้งนะคะคุณชลันทรเอ่ยชื่อโจไบเดนตลอด เจ็ดสิบ นาทีของการกล่าวสุนทรพจน์ และการไปจัดงานครั้งนี้ในทำเนียบขาวนี่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถูกวิจารณ์ค่อนข้างมาก แล้วก็ถือว่าแต่ว่าถือว่าท่าทีที่ออกมาวิจารณ์คู่ตรงข้าม แล้วก็วิจารณ์ โจไบเดนเนี่ยขณะเดียวกันก็ออกมาบอกว่าตัวเขาเองแล้วก็พรรครีพับลิกันเนี่ยมองอนาคตของสหรัฐที่สดใสกว่าค่ะ
This is the unifying national agenda that will bring our country together. So tonight I say to all Americans, this is the most important election in the history of our country. There has never been such a difference between two parties or two individuals in ideology, philosophy, or vision than there is right now. Our opponents believe that America is a depraved nation. We want our sons and daughters to know the truth. America is the greatest and most exceptional nation in the history of the world.
ดูแล้วเวทีก็จัดอย่างยิ่งใหญ่มากนะคะโดยเฉพาะการเข้าไปจัดที่ทำเนียบขาว
ค่ะ
ดูจากภาพเนี่ยก็จะเห็นถึงความอลังการอย่างมาก
ค่ะ
เชื่อว่าฐานเสียงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยดูแล้วคงหัวใจพองโตไปด้วย
ค่ะ
แต่การไปจัดที่ทำเนียบขาวเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์มาก เพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จัดงานนี้ก็คือในฐานะนักการเมือง
ค่ะ
ภายใต้พรรครีพับลิกันนะคะ แต่ว่าไปใช้พื้นที่ภาครัฐอย่างทำเนียบขาว ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองของสหรัฐ โดนวิจารณ์หนักทีเดียวนะคะ
ค่ะ หลายๆคนวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เป็นการกล่าวถึงกฎหมายฉบับหนึ่งคือ Hatch Act ที่ระบุว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางการเมืองนะคะแต่ว่ากฎหมายฉบับนี้เองเนี่ยไม่ได้ควบรวมไปถึงประธานาธิบดีแล้วก็รองประธานาธิบดีแต่ว่าที่ผ่านมาไม่ได้หมายความว่าไม่มีประธานาธิบดีคนไหนไปจัดงานหรือว่าใช้ทำเนียบขาวเป็นกิจกรรมทางการเมืองนะคะที่ผ่านมาก็เคยมีไม่ว่าจะเป็นโรนัลด์เรแกนแล้วก็จิมมี่คาร์เตอร์ซึ่งเคยใช้พื้นที่ทำเนียบขาวในการถ่ายภาพวิดีโอโปรโมทรวมไปถึงการใช้ทำเนียบขาวในการตอบรับการสมัครชิงตำแหน่งในครั้งที่สองแต่ว่า ถ้าในอดีตก็อาจจะไม่มีประธานาธิบดีคนไหนที่จัดงานยิ่งใหญ่ในทำเนียบขาวเท่ากับในช่วงที่ทรัมป์จัดมานะคะ ก็เป็นประเด็นที่สื่อก็จับตาค่อนข้างมากเลยค่ะ
ก็น่าจะจัดวางไว้อย่างดีนะคะ เพราะว่าเห็นจากการเตรียมงานนี้ก็แบบไม่ได้ ตระหนกกับคำเตือนที่จะเกิดขึ้น หรือว่าความกังวลว่าอาจจะผิดกฎหมายนะคะ แต่ก็มีข่าวแล้วว่าทางคณะกรรมการของสภาคองเกรส
ค่ะ
โดยเฉพาะพรรคเดโมแครตก็อาจจะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาตรวจสอบ
ค่ะ
แต่สำหรับพรรครีพับลิกันก็อาจจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกไปแล้ว เพราะว่าจัดงานผ่านพ้นไปแล้ว
ค่ะ
และยิ่งได้เห็นการแสดงศักยภาพของผู้ช่วยคนสำคัญของโดนัลด์ทรัมป์ก็คืออีวังกาทรัมป์นี่เรียกคะแนนนิยมได้เยอะทีเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ โลกออนไลน์คุยอีวังกาทรัมป์มากนะคะ แต่ว่าประเด็นการพูดคุยของอีวังกาทรัมป์อาจจะถูกกลบด้วยประเด็น ภาพที่โลกออนไลน์นำมาแชร์ คือช่วงเวลาตึงเครียดระหว่างเมลาเนียทรัมป์กับอีวังกาทรัมป์ที่เกิดขึ้นบนเวทีนะคะ ก็โลกออนไลน์ก็แชร์ภาพนี้ค่อนข้างมากระหว่าง ผู้หญิงสองคนข้างกายของโดนัลด์ทรัมป์นะคะ แต่ว่าประเด็นสำคัญที่อีวังกาทรัมป์ขึ้นมาพูดคุยในเวทีนี้ก็คือกล่าวสนับสนุนพ่อของเธอนะคะโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ระบุว่า หลายๆคนอาจจะไม่พอใจกับการคำพูดหรือว่าทวิตเตอร์ของพ่อของเธอที่สร้างความไม่พอใจให้กับหลายๆฝ่าย แต่เธอก็ระบุว่า โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแหละจะเป็นคนสำคัญที่นำอเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งค่ะ
Over the last four years, we've learned a lot. I've seen in Washington it's easy for politicians to survive if they silence their convictions and skip the hard fights. I couldn't believe so many politicians actually prefer to complain about a problem rather than fix it. I was shocked to see people leave major challenges unsolved so they can blame the other side, campaign on the same issue in the next election. But Donald Trump did not come to Washington to win praise from the Beltway elites. Donald Trump came to Washington for one reason and one reason alone: to make America great again.
ทั้งน้ำเสียงลีลาการกล่าวสุนทรพจน์นี่ก็ถือว่าเหนือชั้นขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับอีวังกาทรัมป์แล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมไม่น้อยทีเดียว
ค่ะ
ก็ปฏิบัติหน้าที่ทั้งในฐานะที่เป็นผู้ช่วยใกล้ชิด และเป็นลูกสาวของโดนัลด์ทรัมป์ได้อย่างเต็มที่
ค่ะ
แต่พรรคเดโมแครตนี่ก็พยายามแก้เกมนะคะคุณชลันทร
ใช่ค่ะ
คือมีทาง กมลาแฮร์ริสผู้ท้าชิงรองประธานาธิบดีเนี่ยออกมากล่าวสุนทรพจน์ประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนที่จะได้เริ่มจัดงานของพรรครีพับลิกันคืนสุดท้าย
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่า ตลอดสี่ สี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการโจมตีเดโมแครตตลอด แต่ว่าครั้งนี้วันสุดท้ายเดโมแครตก็อาจจะไม่ยอมให้ปล่อยถูกโจมตีฝ่ายเดียวนะคะ ก่อนหนึ่งชั่วโมงกามาลาแฮร์ริสก็ออกมาโจมตีโดนัลด์ทรัมป์ในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ
The Republican convention is designed for one purpose: to soothe Donald Trump's ego, to make him feel good. But here's the thing. He's the president of the United States.
And it's not supposed to be about him. It's supposed to be about the health and the safety and the well-being of the American people. And on that measure, Donald Trump has failed.
ก็คงต้องพยายามอย่างเต็มที่นะคะในช่วงเวลานี้เป็นช่วงของการช่วงชิงฐานเสียงของแต่ละพรรคให้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณชลันทรติดตามมาตลอดนะคะดูแล้วคิดว่าคนอเมริกันจะเลือกใครคะ
หลายๆฝ่ายบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์อาจจะได้อยู่ต่ออีกสมัยหนึ่งนะคะแต่ว่าคงต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าการเมืองสหรัฐนี่คาดเดาไม่ได้แม้แต่โพลเลยค่ะ
ใช่ค่ะคาดเดาได้ยากจริงๆนะคะหักปากกาเซียนมาในการเลือกตั้งหลายๆครั้งค่ะโดยเฉพาะช่วงหลังแต่สำหรับอาจารย์วิบูลย์พงษ์พูลประสิทธิ์ที่ปรึกษาสมาคมอเมริกาศึกษาในประเทศไทยก็ได้ตั้งข้อสังเกตถึงการกล่าวสุนทรพจน์ของทั้งโจไบเดนและโดนัลด์ทรัมป์นะคะบอกว่าฟังแล้วนี่คนก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่าอยากจะเลือกโดนัลด์ทรัมป์จริงๆก็ได้ค่ะ
อาจารย์สมมติถ้าเราไม่ได้ตามการเมืองอเมริกามาอย่างใกล้ชิดนะแล้วก็เรามาฟังเฉพาะสุนทรพจน์ของโจไบเดนเมื่ออาทิตย์ก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็มาฟังสุนทรพจน์ของทรัมป์วันนี้อาจารย์จะเลือกใคร
น่าคิดนะฮะเป็นคำถามที่ดีนะฮะเพราะว่าผมคิดว่าเราพูดตรงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าคราวนี้ทรัมป์พูดได้ดีทีเดียวนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าเขาใช้ teleprompter เนี่ยนะฮะก็คือมีตัวพูดง่ายๆว่ามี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 สคริปต์ให้นะฮะ
อ่า
ผมคิดว่าเขาวางวางวางได้ดีทีเดียว แล้วก็จะสังเกตว่าลูกสาวเขาอะนะฮะอีวังกานะฮะออกมาพูดได้ดีมากพอสมควร ผมคิดว่าเป็น speech ที่ดีที่พูดที่ดีพอสมควรนะฮะทำให้เห็นภาพพจน์เห็นภาพพจน์แล้วก็เห็นความเป็นจริงแล้วก็จับจุดได้ว่าสิ่งที่คนอเมริกันส่วนหนึ่งคือริพับลิกันกำลังต้องการตอนนี้คืออะไร
อืม อืม
ก็คือความสงบเรียบร้อย
อืม ครับ
การที่เศรษฐกิจกลับเข้ามา แล้วก็โคโรนาหายไปโคโรนาไวรัสหายไปซึ่งทรัมป์ก็สัญญาตรงนี้
อืม อืม
สัญญานี้มันจะเป็นสัญญาจากพระเจ้าหรืออะไรก็ไม่สนใจ แต่แต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ทำให้ฐานเขาพึงพอใจนะฮะและมีการพูดว่าวัคซีนจะเข้ามาได้
ครับ อืม ครับ
ปลายปีอะไรก็ตาม มันก็สร้างความหวังให้นะฮะ
อืม
แล้วทรัมป์เขาก็พูดทำนองที่ว่า เขามั่นใจว่าเศรษฐกิจมันจะกลับมา ซึ่งผมเชื่อว่าไอ้คำพูดของเขาเนี่ยมันจะจริงไม่จริงไม่รู้แต่อย่างน้อยๆเนี่ยฐานเขาเนี่ย สบายใจ
ใช่ใช่
นะฮะและไม่เพียงแค่นั้นเนี่ยผมคิดว่าคนที่เป็น moderate democrat เนี่ยหรือว่าคนที่ยังไม่ไม่ชั่งใจอาจจะไปทางไหนก็ได้เนี่ยก็มองดูว่าปัจจุบันนี้มันก็มีความยุ่งยากมากมายนะแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดปล่อยไว้ต่อไปเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้นต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิด
อืม ใช่ อืม อืม
ให้มีพรรครีพับลิกันเข้ามาแล้วก็ให้มีการปราบปรามให้เรียบร้อยซะเนี่ยเขาก็จะทำมาหากินต่อไปได้
เออเออ ใช่ใช่
นะอันนี้มันก็เป็นอาจจะเห็นบอกว่าเออมันอาจจะแบบเห็นแก่ตัวหน่อยแต่ว่ามันก็มันก็มันก็เป็นอย่างนั้นนะ
อืม